ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาพบกันนะคะ นานๆที่จะได้ออกมาพบกัน แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราดูแลกันอยู่เราก็จะดูแลติดต่อประสานงานกับหน่วยงานการเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ฟังจากเสียงโทรศัพท์นะคะ แต่วันนี้ได้มาเจอนะคะกับทุกท่านทีนี้ตอนแรกสุดเนี่ยนะคะได้จะบรรยายที่เตรียมการมาตอนแรกเราอ่ะจะบรรยายในส่วนของว10แล้วก็ไล่ไปจนถึงว16แต่ตอนนี้เราคิดว่าเราจะเปลี่ยนแนวมาเป็นว16ก่อนแล้วก็ไล่ลงไปถึงว10นะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็อยากจะทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะคะในเบื้องต้นเผื่อหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยัง เข้าใจยังไม่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการที่เราเข้าแท่งมานะคะก็เลยจะปูพื้นฐานให้ก่อนนะคะว่าเวลาที่เราจะดูทางความก้าวหน้าของเราเนี่ยเราจะดูอย่างไรนะคะบางท่านอาจจะไปหยิบตัวนู่นตัวนี้มาดูแล้วก็ไม่เข้าใจว่าของเราเนี่ยนำหลักเกณฑ์ตัวไหนมาใช้บ้างนะคะรวมทั้งดูสเปคอย่างไรดูคุณสมบัติอย่างไรว่าตัวเราเนี่ยจะมีคุณสมบัติเนี่ย ที่จะได้รับโอกาสในการเลื่อนไหมนะคะก็เลยจะขอทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะคะ อย่างภาพรวมที่เราอยู่ในสไลด์บรรยายเนี่ยนะคะก็จะเป็นภาพรวมของการย้ายการโอนและการเลื่อนนะคะซึ่งอย่างที่หลายๆท่านที่เป็นข้าราชการตามพรบ35เนี่ยนะคะพอจะเข้าสู่ เข้าแท่งใหม่เนี่ยนะคะก็ขอเรียกแท่งนะคะปกติเนี่ยเขาก็อาจจะเรียกเป็นระดับหรือเป็นอะไรนะคะแต่ว่าเราชินกับการเรียกเข้าแท่งไปแล้วนะคะก็ขอใช้คำว่าเข้าแท่งไปนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าตามสไลด์บรรยายแล้วก็อย่างที่หลายๆท่านก็ทราบกันอยู่นะคะว่าแท่งของเราเนี่ยมันจะมีอยู่4แท่งซึ่งแท่งประเภททั่วไปก็จะเป็นแท่งที่ ในระดับปฏิบัติงานถึงทักษะพิเศษนะคะซึ่งเป็นสายงานที่ได้เริ่มต้นจากวุฒิปวช ปวส ปวท พวกนี้นะคะซึ่งก็อาจจะไม่ได้ ไม่ใช่เป็นแท่งของเราในวันนี้นะคะส่วนแท่งประเภทถัดมาเป็นแท่งประเภทวิชาการนะคะแท่งประเภทวิชาการนี้ก็จะถูกกำหนดตั้งแต่ระดับปฏิบัติการนะคะถึงระดับทรงคุณวุฒิซึ่ง เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมของกรมเราอ่ะไม่เห็นมีระดับไหนระดับทรงคุณวุฒิเลยซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละส่วนราชการเนี่ยจะมีการกำหนดระดับไปสูงสุดถึงระดับเท่าไหร่นะคะบางส่วนราชการนะคะ มีบางสายงานที่ถูกกำหนดว่าเป็นระดับปฏิบัติการถึงชำนาญการพิเศษแค่นั้นก็มีนะคะแล้วบางระดับก็กำหนดถึงระดับเชี่ยวชาญบางระดับบางสายงานเนี่ยก็ถูกกำหนดถึงระดับทรงคุณวุฒิเพราะนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าในส่วนราชการของเราเนี่ยถูกกำหนดระดับเนี่ยไปสูงสุดถึงแค่ไหนแล้วเราจะมีคุณสมบัติที่จะ เข้าสู่กระบวนการคัดเลือกที่ให้ดำรงตำแหน่งตรงนั้นอย่างไรนะคะดังนั้นเรา ตอนนี้ก็เลยมาขออนุญาตเนี่ยทำความเข้าใจถึงแท่งประเภทวิชาการก่อนนะคะ แท่งประเภทวิชาการเนี่ยในระดับปฏิบัติการก็อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าเราก็ต้องดูคุณวุฒิที่เราเข้ามานะคะว่าคุณวุฒิระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอย่างเงี้ยค่ะจะเข้ามาสู่ปฏิบัติการ รวมกันหมดเลยในบล็อกเดียวตัวนี้เลยนะคะและเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราจะเลื่อนสูงขึ้นตัวคุณวุฒินี่ก็อาจจะมีการกำหนดเข้ามานะคะกำหนดเข้ามาอีกว่าเราจะเลื่อนเป็นระดับชำนาญการเนี่ยเราจะใช้วุฒิหรือระยะเวลาการดำรงตำแหน่งเท่าไหร่นะคะแล้วถึงเมื่อ ตำแหน่งของเราถูกกำหนดสูงขึ้นเป็นระดับชำนาญการพิเศษเนี่ย เราก็จะมีระยะเวลาที่กำหนดตามสเปคนะคะสเปคหรือคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งเนี่ยว่าจะ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะบางท่านบอกว่าหลายส่วนราชการนะคะว่าไม่ดำเนินการคัดเลือกให้เขาในเมื่อเขามีคุณสมบัติตรงแล้วคือคุณสมบัติครบตามสเปคแล้วนะคะตรงนี้ก็ขอเรียนไว้นิดนึงว่า หลายส่วนราชการนะคะ อาจจะมีคนที่มีคุณสมบัติจำนวนมากกว่าตำแหน่งนะคะพอจำนวนมากกว่าตำแหน่งเนี่ย เมื่อดำเนินการคัดเลือกแล้วก็แต่งตั้งไปแล้วเนี่ย คนมากกว่าตำแหน่งก็ย่อมที่จะมีหลายๆคนที่คุณสมบัติถึงแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการคัดเลือกนะคะซึ่งก็ต้องดูความรู้ความสามารถความเหมาะสมของตัวเราว่าจะไปถึงระดับนั้นอย่างไรนะคะส่วนระดับเชี่ยวชาญนี้ก็หลายส่วนราชการมันไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นตำแหน่งที่เรา จะสามารถเลื่อนระดับขึ้นไปในตำแหน่งของตัวเองได้นะคะก็เลยหันมากลับมาอีกนิดนึงก็ตรงที่ว่าการกำหนดตำแหน่งตรงนี้แหละค่ะว่าระดับปฏิบัติการเนี่ยถ้าถูกกำหนดตำแหน่งไปจนถึงระดับชำนาญการพิเศษซึ่งหลายๆท่านอาจจะตัวตำแหน่งเลขที่ของตัวเองเนี่ยถูกกำหนดไปให้เป็นระดับถึงสูงสุดคือมีการสแลชเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็จะ เขาบอกว่าปฏิบัติการ slash ชำนาญการ slash ชำนาญการพิเศษตรงเนี้ยตำแหน่งตัวเนี้ยก็จะถูกให้เราเนี่ยได้สามารถลื่นไหลในตัวเองได้นะคะซึ่งเดี๋ยวจะไปสัมพันธ์กับในการคัดเลือกที่จะเลื่อนระดับนะคะซึ่งตัวเนี้ยถูกกำหนดแบบนี้แต่บางตำแหน่งนะคะอาจจะถูกกำหนดแค่ระดับปฏิบัติการ slash ชำนาญการซึ่งยังไม่ได้ไปสูงสุดถึงระดับชำนาญการพิเศษนะคะแต่ส่วนระดับเชี่ยวชาญเนี่ยก็จะต้องมีการกำหนดตำแหน่งซึ่งเป็นเดี่ยวๆนะคะซึ่ง ชำนาญการพิเศษทุกท่านเนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติแต่ว่าตัวตำแหน่งเนี่ยอาจจะไม่มีซึ่งต้องรอที่จะมีการกำหนดก่อนหรือมีตำแหน่งว่างเกิดขึ้นถึงจะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกได้นะคะ
ค่ะอันนี้ขอเสริมนิดนึงนะคะในส่วนของตำแหน่งประเภทวิชาการเนี่ยเราแบ่งกันนิดนึงว่าระหว่างชื่อสายงานกับตำแหน่งนะคะสายงานถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมถ้าดูในตัวมาตรฐานกำหนดตำแหน่งจะเห็นว่าบางสายงานนะคะที่เป็นแท่งวิชาการอย่างเช่นเศรษฐกร จะเป็นตำแหน่งที่มาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะคะกำหนดให้เป็นสายงานที่ ทะลุไปถึงทรงคุณวุฒิได้ ก็จะถามว่าตัวเราเองเนี่ยเรามีโอกาสถึงทรงคุณวุฒิในตำแหน่งของเราเองไหมนะคะอันนั้นคือลงมาตำแหน่งและแต่สายงานเนี่ยมันเปิดให้ถึงทรงคุณวุฒิแต่ตัวตำแหน่งอะค่ะกรอบตำแหน่งแต่ละเลขที่ตำแหน่งนะคะอันนี้แยกนิดนึงว่าแต่ละเลขที่ตำแหน่งนะคะกรอบปกติจะเป็นแค่ปฏิบัติการถึงชำนาญการนะคะส่วนจะเป็นปฏิบัติการถึงชำนาญการถึงชำนาญการพิเศษหรือเปล่าขึ้นอยู่กับตัวตำแหน่งนั้นว่าไปตกอยู่ในกลุ่มงานไหนเช่นถ้าอยู่ในกลุ่มงานวิจัยหรือพัฒนากลุ่มนี้ก็จะเป็นตำแหน่งปฏิบัติการ slash ชำนาญการชำนาญการพิเศษก็จะขึ้นในตัวเองในเก้าอี้ตัวเองถึงชำนาญการพิเศษนะคะแต่เชี่ยวชาญนะคะอย่างที่ผอ.ปิยนุชว่านั่นคือต้องหาทางที่จะ1เป็นตำแหน่งว่างที่กำหนดไว้แล้วเป็นเชี่ยวชาญหรือเป็นตำแหน่งที่เอาตำแหน่งของเราไปกำหนดเป็นเชี่ยวชาญแต่ถ้าเป็นกรณีที่เอาตำแหน่งของเราไปกำหนดเป็นเชี่ยวชาญไม่ได้หมายความว่าตำแหน่งนั้นเป็นของเรานะคะการที่จะมา หาคนมาลงเชี่ยวชาญนั่นหมายถึงว่าทุกคนที่มีคุณสมบัติต้องมีโอกาสได้รับการคัดเลือก เท่าเทียมกันที่จะ มาลงตำแหน่งเชี่ยวชาญตรงนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของทรงคุณวุฒิก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นตำแหน่งว่างนะคะที่กำหนดไว้แล้วว่าเป็นระดับทรงคุณวุฒิเพราะฉะนั้นการที่จะขึ้นไปได้ก็ต้องผ่านกระบวนการตามหลักเกณฑ์การประเมินผลงานแล้วก็การคัดเลือกตัวบุคคลนะคะอันนี้คือในลักษณะของการกำหนดสายงานกับตัวของตำแหน่งแต่ละเลขที่นะคะ
เดี๋ยวผมขอถามให้เลยนะจะได้ เดี๋ยวผมคือ ตำแหน่ง K1/K3 เนี่ยมันเป็นตำแหน่งวิชาการนะถ้าท่าน ผู้เชี่ยวชาญในทางผู้แทนกพแนะนำเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนก็คือในสำนักวิจัย นะสำนักวิจัยซึ่งจะมีงานเฉพาะตัวเนี่ยซึ่งสามารถที่จะมีผลงานเนี่ย ปรับเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า K1/K3 นะซึ่งอันนี้ผมทำ ตอนนี้ผมอยู่กรมชลประทานก็จะทำที่สถาบันพัฒนาการชลประทานกับสำนักวิจัย และพัฒนาของกรมชลประทานซึ่งคนคนหนึ่งเนี่ยเขา แต่ไม่ใช่ทุกตำแหน่งนะมันก็อยู่ที่ตำแหน่งเนื้องานที่จะนั้นก็คือสามารถที่จะลื่นไหลโดยที่ไม่ต้องไป K2 แล้วก็ไปปรับ K3 อีกทีหนึ่งก็คือ K1/K3 เมื่อถึงอายุงานผลงานได้ก็สามารถที่จะประเมินตัวเองไปได้นะก็จะเห็นว่าในสสกเนี่ยก็จะมีสำนักวิจัยเนี่ยภาพเนี่ยจะชัดว่าสามารถที่จะทำ K1/K3 ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ในตำแหน่งประเภทอำนวยการและบริหารนี่เราคงต้องเป็นอีก section หนึ่งนะคะแต่ให้ทราบภาพรวมไว้นะคะว่าเรามี4แท่งตรงนี้นะคะส่วนวันนี้เราก็จะมาเน้นของแท่งวิชาการโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็อาจจะมาเน้นในเรื่องของการเลื่อนด้วยนะคะ ซึ่งตำแหน่งค่ะเชิญค่ะ
ต่อจากเมื่อกี้ที่ท่านเลขาถามนะคะ คือสงสัยว่าถ้าในกรณีที่เราครองตำแหน่ง K1/K3 มีโอกาสที่คนอื่นจะมาเอาตำแหน่งนี้ โดยเปลี่ยนตำแหน่งของเราเป็นตำแหน่งอื่นได้หรือไม่คะ
ตำแหน่งของเราเรานั่งทับเลขที่ตำแหน่งที่เป็น K1 slash ถึง K3 ใช่ไหมคะโอกาสมันก็มีค่ะถ้าเกิดเราทำงานไม่มีประสิทธิภาพไม่เหมาะสมเขาก็คือมันจะเป็นเรื่องของการย้ายแล้วค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรักษามั่นเราก็ทำงานให้มีประสิทธิภาพต่อไปนะคะทำงานให้ดีนะคะเพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีการโยกย้ายสับเปลี่ยนนะคะคนที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมมากกว่าเราเอาง่ายๆเอามากกว่าเราไม่ใช่เราไม่ดีเราดีอยู่แล้วแต่เขามีดีกว่าเรานะคะก็จะเป็นเรื่องของดุลพินิจของทางท่านหัวหน้าส่วนราชการที่จะพิจารณาเพราะว่าหลักการย้ายมันดูที่ประโยชน์ของทางราชการเป็นหลักนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของการพัฒนาตัวข้าราชการด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถามว่ามีโอกาสไหมก็มีนะคะค่ะ
เดี๋ยวผมเสริมให้ก็คือคุณอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยงานวิจัยไม่ออกสักชิ้นหรือว่า ตาม frequency ไม่ออกเนี่ยเขาก็ต้องย้ายคุณเพื่อเปลี่ยนเอาคนมาทำงานให้ได้นะอันนี้ performance มันจะบอกเองแหละนะว่า performance คุณไม่ได้เนี่ยคุณก็ควรจะไปให้คนอื่นเขามาอยู่ตรงนี้แล้วนะ อันนี้ก็อำนาจการย้ายก็เป็นอำนาจของผู้บริหารครับ
ค่ะ งั้นต่อเลยนะคะอันนี้เราก็เข้าสู่กระบวนการคัดเลือก เลยนะคะ กระบวนการคัดเลือกตามว16 ปี 38 ที่เรารู้กันอยู่ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะ ได้รับการประเมินในระดับเชี่ยวชาญไปบ้างแล้วหรืออะไรเนี่ยนะคะแต่ว่าในว16 ปี 38 เนี่ยนะคะเราจะใช้เป็นกระบวนการคัดเลือกของระดับตั้งแต่ระดับเชี่ยวชาญถึงทรงคุณวุฒินะคะในแท่งประเภทวิชาการนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าการที่เราจะดูว่าเราจะมีคุณสมบัติหรือไม่เนี่ย ตัวตำแหน่งเนี่ยมันถูกเกิดขึ้นแล้วแหละใช่ไหมคะแล้วเราก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกเนี่ยเราต้องดูคุณสมบัติของเราว่าคุณสมบัติของเราเนี่ยต้องเท่าไหร่นะคะถึงจะมีคุณสมบัติครบที่จะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกนะคะตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งเนี่ยก็ถูกกำหนดว่าเราจะต้องนั่งในระดับชำนาญการพิเศษตามที่สเปคบอกไว้นะคะว่า3ปีซึ่ง3ปีตรงนี้ต้องนั่งครบนะคะพอนั่งครบ3ปีแล้วคุณสมบัติเราถึงในเรื่องของสเปคนะคะสเปคหรือมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะคะเพราะทุกๆอย่างเนี่ยจะถูกกำหนดในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะคะว่าคุณวุฒิอะไรระยะเวลาเท่าไหร่ในการที่จะเลื่อนระดับหรือไม่ว่าจะย้ายเลื่อนโอนก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สเปคมาอันดับแรกก่อนส่วนใหญ่นะคะหลายๆท่านบอกว่าพอ3ปีปุ๊บ เป็นไงคะสเปคได้แล้วเราคุณสมบัติครบแล้ว อันนี้ยังนะคะต้องดูอีกฝั่งหนึ่ง เพราะอะไรเพราะคุณสมบัติเราได้ เราก็ต้องไปดูหลักเกณฑ์และวิธีการด้วยว่าหลักเกณฑ์และวิธีการที่เรา จะใช้ในการดำเนินการเนี่ยมีกำหนดอะไรด้วยหรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้เขาก็จะกำหนดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งไว้อีกนะคะซึ่งเราก็ต้องไปดูในหลักเกณฑ์นะคะ ซึ่งวิธีการประเมินนะคะเราต้องใช้วิธีการประเมินแน่นอนแต่ก่อนที่จะมีการประเมินเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องมีการคัดเลือกก่อนนะคะการคัดเลือกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าส่วนราชการเนี่ยจะดำเนินการตั้งหลักเกณฑ์หรือวิธีการอย่างไรนะคะซึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะอธิบายในช่วงต่อไปนะคะ ส่วนกรณีตำแหน่งระดับทรงคุณวุฒินะคะถ้าตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งเนี่ยก็ต้องมีระยะเวลาตามสเปคเนี่ย2ปีนะคะในระดับเชี่ยวชาญซึ่งพอเราเลื่อนขึ้นระดับเชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเป็นระดับทรงคุณวุฒิได้เนี่ยระยะเวลาการครองตำแหน่งเนี่ยเราต้องครองตำแหน่งไป2ปีนะคะแล้วถึงจะใช้วิธีการประเมินผลงานตามว16นี้เช่นกันนะคะ ซึ่งองค์ประกอบในการพิจารณานะคะของว16เขาก็บอกเลยว่า